สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
กลับมาพบกับเราอีกครั้งนะคะ ในคมชัดลึกเม้นต์เมาส์ค่ะ
เม่นเมาส์ค่ะ
วันนี้นะคะ พบกับเราสองคนค่ะ เพนและฝนค่ะ
ใช่ค่ะ
เออ
บอกวันนี้นะพี่เพนเป็นวันดีมากเพราะเป็นวันหวยออก
โอ้โห <laughs> จริงเหรอ
ไม่ใช่เป็นวันอะไรวันที่หนึ่งวันอะไรไม่ใช่วันนี้วันหวยออก
เอาจริงเหรอเอาเหรอพี่ไม่ค่อยได้สนใจว่าฝน
บอกว่านี่เมื่อตอนช่วงบ่ายสามบ่ายสี่นี่โอ้โหเงียบกริบเลยนะพี่
อืม เหรอเพราะว่า
ทุกอย่างหยุดนิ่งหมด
<laughs> ต้อง
รอฟังหวย
จดจ้องจดจ้องใช่ไหม อ่ะเรามาเข้าข่าวกันดีกว่าฝนข่าวแรกข่าวอะไรอ่ะฝนวันนี้มีข่าวเด็ดๆอ่ะ
อ้าวได้ค่ะ ข่าวแรก ก็แบบ
คู่รักคู่นี้เลยเนาะ
จริงๆไม่อยากจะพูดนะเพราะว่าเราก็อิจฉาไงเป็นคนขี้อิจฉา
ตาร้อนใช่ไหม
เป็นคนขี้อิจฉา
จะพูดถึงคู่รักคู่นี้เลยค่ะเราระหว่างอ้ำนะคะอ้ำอธิชาติกับนัทมีเรียนะคะเพราะว่าล่าสุดเนี่ยทั้งคู่เนี่ยได้ไปออกงานคู่กันเป็นงานเปิดตัว
ค่ะ
ร้านแว่นตาซึ่งแบบนักข่าวก็ไปสัมภาษณ์นะคะแบบเรียกว่าหวานกันเลยทีเดียวฝนหวานยังไงก็ต้องแบบว่าเออเนาะต้องมาเล่ากันแบบว่าอย่างแบบหวานๆอะไรอย่างเงี้ย
อืม ก็จริงๆแล้วคือต้องบอกว่าความหวานเนี่ยมันกระจายมาตั้งแต่ตอนที่เขาไปสวิตเซอร์แลนด์เห็นภาพที่ออกมาโหหวานกันมากแต่พอในงานนี้ในภาพบอกว่าภาพหวานแล้ว
อืม เดินแบบ ด้วยกัน
พอมาเดินแบบด้วยกันหวานกว่า
จูงมือเลยฝนจูงมืออย่างนี้
เอ๊ะเขาเป็นอะไรกันอ่ะตอนแรกเขาบอกเป็นเพื่อนกันไม่ใช่หรอเพื่อนกันจูงมือกันได้หรอ
ก็เขาเป็น แฟนก็ยอมรับแล้วไงว่ายอมรับแล้วว่าเป็นแฟนเพราะว่า
อ๋อ อ๋อเหรอ อืม
พอนักข่าวเนี่ยได้สัมภาษณ์คู่กันแล้วอ้ำก็ให้สัมภาษณ์บอกว่าเออเหมือนแบบหยอกเอินกันอะไรอย่างเงี้ยบอกว่ายอมรับสักทีหรือยังว่าเป็นแฟนอ้ำก็บอกว่าก็แฟนก็แฟนอะไรอย่างงี้
อืม อืม
ส่วนนัทเนี่ยพอนักข่าวถามว่าจะเรียกได้หรือยังว่าแฟนนัทก็แบบว่าเขินเขินอายๆทำแบบเขินเขินอายๆก็บอกว่าอ่ะก็ต้องมีคำนั้นด้วยเหรออะไรอย่างงี้ก็แฟนก็แฟน
อืม อืมอ้าวถ้าไม่ใช้คำว่าแฟนใช้คำว่าอะไรอ่ะ
<laughs> ก็
ไม่ใช่คือสงสัยว่าถ้าไม่ใช้คำนั้นจะใช้คำว่าอะไร
ก็ที่ผ่านมาเขาอาจจะแบบว่ายังแบบลังเลยังแบบว่าเป็นเพื่อนสนิทที่สุดหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
อ๋อเพื่อ อ๋ออื
แต่ล่าสุดเนี่ยพอให้สัมภาษณ์แบบว่าเป็นแฟนกันแล้วอะไรเงี้ย
ม อืม
ทางนัทเนี่ยก็แบบว่าดูแบบว่าหยอกเอิญมีแบบซบๆอะไรอย่างงี้ด้วยนะ
อ๋อ อ๋อ อ้าวก็พอใช้คำว่าแฟนมันก็ชัดเจนมากขึ้นในความสัมพันธ์ว่าสามารถที่จะทำอะไรได้ชัดเจนมากขึ้นจะหวานโชว์สื่อก็ไม่ผิดละ
อ่า อืม ไม่ผิดละก็คือยอมรับแล้วไง
เพราะทุกคนก็ ใช่ทุกคนก็แบบว่าอ๋อก็เขาเป็นแฟนกันมันผิดตรงไหนถ้าจะแบบจับมือซบกันก็ปกตินะคะเป็นเรื่องปกติ
อืม เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยมันก็มีภาพหวานๆตอนที่เขาไปต่างประเทศด้วยกันใช่ไหมฝนอื่
ใช่ค่ะ ใช แบบว่าเอาซะหิมะนี่ละลายเลย
ม อ่ะถูกถูกถูกหวานมากเออ
ใช่ มาอีกข่าวหนึ่งนะคะข่าวนี้ก็เด็ดนะมันมากเป็นคู่ฝนว่าเป็นคู่มวยที่ถูกจับคู่ถูกมาก
อืม ถูกมากใช่ไหม
ใช่สองคนนี้เป็นคู่มวยที่จับคู่ถูกมาก
คือ จริงๆเขาก็มีข่าวกันอยู่แล้วว่าเขาแบบว่าไม่ถูกกัน
ไม่ค่อยลงรอยกัน
ไม่ลงรอยกันอืม
ก็คือเป็นคู่ของพี่เอสุภชัยนะคะกับพี่พจน์อานนท์นั่นเองสองนักปั้นมือทองของเมืองไทยเลย
ใช่แล้ว ของวงการ
แล้วเป็นไงล่ะ
ก็พี่เอเนี่ยก็มีเด็กอยู่ในสังกัดในมือมากมายเลยทีเดียว่
ใช
แต่ที่เป็นข่าวเนี่ยก็คือ
อืม
เด็กในสังกัดคือเคนภูมิภูมินั่นเอง
ใช่ก็คือเรื่องมันเกิดมาจากว่าพี่พจน์ไปพูดในรายการรายการหนึ่งที่พี่พจน์จัดพูดถึง
อ่า อืม
เคนเนี่ยว่าแบบว่าจริงๆเป็นแบบลืมตัว
อ่า ลืมบุญคุณลืมตัวหรือเปล่าอะไรอย่างงี้
แล้วก็ไปพูดถึงเรื่องที่ว่าเคนไปแบบไปอัพหน้ามาทั้งหน้าอะไรอย่างเงี้ย
ไปทำหน้าทำศัลยกรรมอะไรอย่างงี้
ใช่คือจริงๆเคนเขาก็ตอบไปแล้วว่าเรื่องราวของคือเรื่องเนี้ยคือไม่ได้มีอะไรคือเขาอะเคยร่วมงานกับพี่พชร์จริงแต่ไม่ได้แบบว่าเป็นการร่วมงานที่แบบชัดเจนมากนะเพราะว่าเขาบอกว่าเขาเป็นแค่ตัวประกอบในเรื่องในหนัง
อ่า อืม อ่าฮะ อืม อืมในเรื่อง แต่ที่ถ้านับจริงๆแล้วที่เล่นละครไอ้เล่นหนังเนี่ยครั้งเรื่องแรกเนี่ยก็คือ
ใช่ หอแต๋วแตก
หอแต๋วแตกอืม
ภาคสองของพี่พชร์นั่นเอง
ใช่แล้วอืม
นั่นแหละเรื่องแรกแล้วเสร็จแล้วคือเรื่องราวก็ดำเนินมาจนพี่เอ ก็เกิดความว่ารู้สึกว่าการที่พี่พชร์ออกมาพูดอย่างนั้นทำให้เด็กของพี่เอเนี่ยเสียหายจะมีการฟ้องร้องกันเกิดขึ้นคือข่าวนี้มาสักพักแล้วจนล่าสุดพี่เอก็ออกมาให้สัมภาษณ์
อืม ใช่
ว่า
ว่าเรื่องประเด็นแรกก่อนเรื่องศัลยกรรม
อ๋อ
เออ
น้องเคนก็น้องเคนเขาบอกแล้วไงเขาหล่อธรรมชาติเออ
อ๋อเขาให้สัมภาษณ์แล้วใช่ไหมว่าหล่อธรรมชาติส่วนพี่เอเนี่ย
เขาธรรมชาติ
<laughs> เป็นผู้จัดการเนี่ยก็ให้สัมภาษณ์เหมือนกันบอกว่าเคนเนี่ยไม่ได้ทำศัลยกรรมแน่นอนแค่ไปจัดฟันเท่านั้นแล้วก็
อ่า อ๋อ อ๋อ อันนี้น้องเคนจัดฟันแล้ว
จัดฟันแล้วแล้วก็ไปทำทรีทเมนต์อะไรใช่ไหมฝนไปแบบเหมือนดูแลตัวเองอะไรอย่างนี้ก็
อ๋อ อ๋อ ทรีทเมนต์ คือการจัดฟันไม่ได้เป็นการทำศัลยกรรม
ไม่เรียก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 ว่าเป็นการทำศัลยกรรม
อื
ในความหมายของพี่เอนะพี่เอสุภาชัย
ม อื ม แล้วคือความหมายน้องเคนนี่คือการจัดฟันเรียกว่าศัลยกรรมปะ
ซึ่ง น้องเคนก็บอกแล้วไงว่าไม่ได้ทำก็แค่
อ๋อ อ๋อ
เราไม่ได้พูดด้วยว่าแค่จัดฟันไม่ได้พูดด้วย
อ๋อคือ อ๋อ
น้อง
คือน้องเคนบอกว่าไม่เคยทำอะไรเลย
ตัวเคน ไม่เคยทำอะไรเลยอืม
อ๋อก็แปลว่าน้องเคนเนี่ยไม่คิดว่าการจัดฟันอ่ะเขาเรียกว่ามีการทำอะไรกับใบหน้า
ใช่
อ๋อโอเคโอเคก็พอเข้าใจได้
เออ <laughs> อ่ะส่วนเรื่องอะไรเรื่องฟ้องหรือไม่ฟ้อง
เรื่องฟ้องยังไงพี่เพน
ก็คือจริงๆแล้วเนี่ยพี่เอก็บอกว่าถ้ามันมีผลกระทบหมายถึงว่าแบบมีผลกระทบเรื่องงานเรื่องอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะมีการพูดคุยกันหรืออาจจะมีการฟ้องร้องเกิดขึ้นคือถ้ามันมีผลกระทบกับงานของเคนนะว่าแบบข่าวที่ออกมาอะไรอย่างเงี้ยเขาก็อาจจะมีการฟ้องร้อง
อืม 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 อืม
ซึ่งแต่ตอนนี้ก็ยังอาจจะยังไม่ได้เคลียร์หรือว่าแบบอะไร ระหว่างพี่พจน์นะกับ พี่เอสุภชัย
อืมคือ
ซึ่งต้องรอดูนะว่าเขาจะลงแต่เขาก็บอกว่าเป็นคนในวงการเหมือนกันหมายถึงแบบก็มีการต้องมีการพูดคุยกันอะไรเงี้ยมันก็ไม่อยากมีปัญหาซึ่งพี่เอพูดอย่างนี้นะไม่อยากมีปัญหาเขาบอกว่าเป็นคนในวงการเหมือนกันอะไรอย่างนี้
แต่ถ้าคู่นี้เคลียร์กันจะเคลียร์ยังไงอ่ะต้องไปสนามมวยราชดำเนินป่ะ
ก็นั่นน่ะสิ โอ๊ย ขนาดนั้นเลยเหรอ
อ้าวไม่ใช่ไงแต่ก็คือบอกว่าแต่เรื่องของข่าวที่เกิดขึ้นแต่มันก็มาสักพักแล้วนะก็ไม่เห็นว่ามันจะมีผลกระทบกับเคนสักเท่าไหร่เพราะว่าพี่เอเขาห่วงในเรื่องของการเป็นพรีเซนเตอร์โฆษณา
ไม่ใช่หรอก อืม อืม ก็นี่แหละที่เขาบอกไงว่าถ้ามันมีผลกระทบกับเรื่องงานเมื่อไหร่เนี่ยเขาอาจจะมีการฟ้องร้องเกิดขึ้น
อืม อืม อืม
ก็ตอนนี้ก็ลองรอดูว่าสองคนนี้เขาจะอะไรยังไงเขาทางพี่พจน์จะว่ายังไงต่อเพราะว่าพี่เอได้มาออกมาพูดแล้วใช่ไหมอืม
อืม อืม แต่คือเมื่อไม่กี่วันนี้ฝนได้คุยกับพี่พศพี่พศบอกว่าคือไม่อยากพูดถึงแล้ว
อืม
คือพี่พศก็บอกไม่อยากพูดถึงแล้วเขาก็จะแบบเขาก็บอกว่าถ้าเรื่องนี้เขาจบแต่เขาก็แอบนิดนึงบอกว่าถ้าต่อไป
อืม
การที่เขาจะเตือนเด็กสักคนว่าสิ่งที่ทำอ่ะผิด
อืม อืม
มันกลายเป็นเรื่องผิดเขาจะได้รู้ไว้
อืม
ก็ไม่รู้ว่าน้องเคนผิดหรือไม่ผิดยังไง
<laughs> ไม่ก็ต้องรอดูอะเนาะว่าแบบเอออาจน้องอาจจะใหม่จริงๆอะไรอย่างงี้เนาะในวงการอ่ะเออ
จ้ะ จ้ะอีกข่าวหนึ่งอุ้ยอยากมากชอบ
ชอบเลยใช่ไหมฝนชอบมากเลย
มากพี่เพชรเปิดอะไรเนี่ย
อยากรอ
มาเปิดอ่ะ
อยากรอให้ถึงวันนั้นใช่ไหม
ใช่ใช่เปิดอยากรู้
โอ้ยข่าวนี้เลยอ่ะอะไรอ่ะค่ะ คือล่าสุดนะคะพี่
พี่เพนจะออกแนวเขิน
เขินค่ะ
อ่ะ
พี่ให้ฝนพูดดีกว่าพี่เขินมากเลยอ่ะ
คือจริงๆแล้วคือเรื่องมันเกิดจากมาเมื่อ2 วันก่อนที่ทาง
อ่า สม
สโมสรบุรีรัมย์
โบยูไนเต็ดใช่
ยูไนเต็ด ที่เป็นแชมป์ฟุตบอลของไทยลีกเนี่ยเขาออกมาเปิดโปรเจกต์ยักษ์บอกว่า
อ่า วันสงกรานต์
ใช่ว่าวันสงกรานต์
อืม
13-14 เขาจะจัดงานใหญ่
ใช่แล้ว ใช่แล้วที่
โดยมี
โดยมีดารา AV ค่ะท่านผู้ชม
ก็คืออาจจะไม่เข้าใจค่ะวันนี้ก็คือแบบว่าจริงๆแล้วมันเป็นคือมากี่คนนะ
เอาไปเข้ามา 25 คนซึ่งแบบว่าเป็นการรวมตัวของดารา
25 คน
AV ชื่อดังก็คือจริงๆแล้วเป็นดาราของญี่ปุ่นนั่นเองก็คือแบบ
ญี่ปุ่น
เห็นบอกว่าหนึ่งในนั้นก็จะมี ROE ด้วยซึ่ง ROE เนี่ยเคยมา
ดังมากนะเมืองไทยอ่ะเมื่อ
ใช่แล้วเคยมาเล่นภาพยนตร์ให้กับเรานะคะเรื่องปิดเทอมใหญ่หัวใจว้าวุ่นของค่าย
ใช่ อ่ะ
GTS นั่นเอง
คนนึกไม่ออก
เออเออใช่
แนะนำฉากนี้ค่ะที่ริมหาดกับเต๋อฉันทวิทย์ให้กลับไปดูแล้วจะนึกออกกันเองว่าคือคนไหน
ค่ะ อืม อ่า ใช่แล้วก็เห็นบอกว่า ROE เนี่ยจะเป็นแบบเหมือนแบบวันที่14นะ14เมษาจะเป็นการแบบมีเอา
จ้ะ
ROE เนี่ยมาใส่ชุดทูพีซ
อ๋อ
แล้วก็เป็นปาร์
ขายของสุดๆ
ตี้โฟม
นี่เดี๋ยวนะตอนโดยปกติช่วงสงกรานต์เขาจะไปไหนเชียงใหม่พัทยาชลบุรีไม่ตอนนี้ทุกคนจะไปแห่อยู่ที่บุรีรัมย์กันหมดเลย
ไม่ไปแล้ว
แต่ว่าคือที่ฝนจะเล่าเพราะว่าเรื่องเนี้ยพอรู้จากพี่เพนเรื่องเนี้ย
อ่า
จะบอกว่าเมื่อประมาณเดือนที่แล้ว
เร็วๆนี้เร็วที่แล้ว
เมื่อเดือนที่แล้วได้มีทริปของเครื่องดื่ม
อืม ยี่ห้อหนึ่ง
ยี่ห้อหนึ่ง
อ่า
ไปที่ญี่ปุ่น
อ่า
โดยมีผู้ร่วมทริป
เออเป็นคนดังๆทั้งนั้นเลยนะฝน
ก็มี เป็นคนดังๆโดยเฉพาะหนุ่มป้องณวัฒน์
อ่า
ซึ่งหนุ่มเนี่ยก็คือทริปเนี้ยได้พาไปรู้จักกับสาวๆกลุ่มนี้เหมือนกันแล้วได้
อืมกลุ่ม AV เนี่ยนะ
ใช่พาไปรู้จักกับสาวๆกลุ่มนี้แล้วก็คือแบบว่าแต่คือไม่ได้มาเป็นแบบ
อ่า อ่าอย่างอาจ
ในทางหวือหวาหรืออะไรอ่ะ
ไม่ได้ใส่ชุดแบบหวือหวามาเป็นชุดปกติชุดปกติ
ไม่ให้ก็คือแค่ ใช่ก็คือมาเหมือนว่ามาทำความรู้จักกันมาทานข้าวด้วยกัน
อืมแต่ทำไมต้องทานกับ
ก็
พวกนี้ด้วยล่ะ
เจริญหูเจริญตา
อ๋อเหรอโอเคโอเค
ก็คือรสชาติอาหารดีแล้วขอรสชาติตาบ้าง
โอเค
ก็เลยบอกว่าแต่เขาบอกว่าคือไม่ได้มีอะไรพิเศษคือมาทานข้าวมาทำความรู้จักกันอะไรอย่างนี้
อืม อืม
แต่เขาบอกว่ามาสะดุดตรงที่หนุ่มป้องณวัฒน์เนี่ยไปสะดุดตาสาวคนหนึ่งในกลุ่ม
อืม ซึ่งในนั้นก็คือ
ชื่อโคโคเนะแต่เราก็ไม่รู้ว่าสวยแค่ไหนนะแต่เขาก็ว่าสวยมาก
อ๋อ แต่ก็มีชื่อเสียงนะคนนี้อะ
ใช่เขาบอกว่าสวยมาก
ถ้าหนุ่มๆหนุ่มๆมาคงจะรู้ดีใช่ไหมว่าเธอสวยขนาดไหนเออ
เราไม่รู้
เราเป็นผู้หญิงไงเราอาจจะไม่รู้
ก็ต้องลองถามหนุ่มๆนะว่าสวยแค่ไหนใครเคยเห็นบ้างดูช่างภาพเราแบบนิ่งมากอ่ะ
นะคะ อืม <laughs>
<laughs> บอกว่าจริงๆแล้วเขาก็บอกว่าคือแต่ว่าไม่ได้มีอะไรเกินเลยก็คือแค่
อืมเหมือนนั่งทานข้าวรู้จักกันอะไรอย่างงี้
ป้องเขารู้สึกว่า ใช่ว่าเขาสวยคือมันเป็นเรื่องปกติเจอผู้หญิงสวยก็ต้องบอกผู้หญิงคนนี้สวยแต่ไม่รู้กลับมาพอเจอข่าวแบบนี้น้องแก้วจะว่าไงจริงๆที่น้องแก้วล้มเนี่ย
อืม อืมเขาอาจจะบอก
<laughs> ไม่ใช่เพราะเจอ
ล้มเข้าโรงพยาบาลไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่แบบว่าป่วยหรือว่าทำงานหนักนะ
ไม่ใช่เจอ
ไม่ใช่เจอข่าว
ข่าวนี้เข้าไปปึ้ง
เจอแบบว่าป้องมาเล่าให้ฟังว่าไปเจอมา
น้องแก้วก็เลยล้มหัวฟาดพื้นไม่ใช่ ก็คือเดี๋ยวต้องรอป้องเขาออกมาอธิบายว่ายังไง
ก็วันนี้เนาะวันนี้น้องเราไปเจอเดี๋ยวก็ต้องมาอัปเดตกันว่าป้องจะว่ายังไงกับข่าวนี้
ใช่ใช่ อยากจริงๆอยากถามป้องว่าเขาสวยขนาดนั้นจริงเหรอ คือแบบสวยมากเลยเหรอ
ก็ต้องรอดูนะรอดูรอดู
อ่ะ
เวลาเราหมดอีกแล้วอะฝน
หมดละ
เวลาเราน้อยไปหรือเปล่า
น่าเสียดายมะ อย่า
เอาเหรอเหรอ อ่า
ค่ะวันนี้ต้องลาไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ